ถ้าปัญญาญาณไม่เกิดก็ยังเป็นแค่ สังขารปรุงแต่ง สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ หลวงพ่อโพธินันทะท่านจะพูดอ อยู่ตลอดนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์นะฮะ ที่ท่านได้รับนะฮะ ถึงเรื่องตัวปัญญาญาณนะครับ เพราะถ้าเราเข้าใจ ทางสัญญาก็ยังเป็น ยังเป็นเรื่องของสังขารปรุงแต่งยังไม่ใช่ตัว ปัญญาญาณที่จะเข้าไปเห็นความ ความจริงนะครับ เพราะความจริงตรงนี้ จะต้องเข้าไปเห็นนะจะต้อง มีประสบการณ์ในการเข้าไปเห็นสภาวะธรรม นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าบรรลุธรรมหรือว่าอะไรนะฮะแต่ท่านจะต้อง มีประสบการณ์ในการ เข้าไปเห็นนะเข้าไปสัมผัสนะฮะ เหมือนที่ หลวงพ่อโพธินาถะท่านบอกนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราพูดแค่ ตามสัญญานะมันก็จะเป็นแค่ ภาษาที่เราสมมุติขึ้นมาใช้มา มาพูดนะฮะซึ่งยังไม่ยังยังไม่เป็นตัวสภาวะ จริงๆนะฮะสภาวะจริงๆจะไม่มีภาษาที่จะ ปรุงแต่ง หรือจะเอาอะไรไปใส่ได้เลยนะฮะ มันจะเป็นสภาวะที่ ไม่สามารถที่จะ อธิบายเป็นภาษาได้อันนี้คือ สภาวะธรรมที่ ทุกคน นักปฏิบัติจะต้อง สัมผัสนะฮะ อย่างเซนเนี่ยเป็นสายของอ่า เป็นสายที่ปฏิบัติในแนวของอ่า หลุดพ้นแบบเฉียบพลันนะหลุดหรือหลุดหลุดพ้น หลุดพ้นแบบฉับพลันนะฮะนี่คือสายเซนนะครับ เพราะฉะนั้น ในสายของเซนเนี่ยมันจึงไม่ค่อยจะมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะฮะ ในการที่ จะทำให้ นักปฏิบัติเข้าถึง สัจธรรมหรือเข้าถึง วิถี นะฮะ ของการหลุดพ้นนะครับ นะครับนี่แหละฮะ เพราะฉะนั้นในสายของเซนเนี่ยที่ หลวงพ่อโพธินั้นหลวงพ่อโพธินันทะท่านพูดถึงเรื่องการบรรลุฉับพลัน จึงต้องเห็น อะไรครับ ตัวนายช่างผู้สร้างเรือนให้ได้นะผมไม่ได้บอกว่า ให้หยุดความคิดแบบไม่มีเหตุผลนะฮะมันต้องมีเหตุนะฮะ มันต้องมีเหตุมันถึงจะหยุดความคิดได้นะครับไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆเราจะไปหยุดความคิดอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นคือ เรากำลัง อ่า ผมพูดให้จะหนี จะหนีจากความรู้สึกเพื่อไปอยู่อีก ฝั่งหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นธรรมะในสายเซนเนี่ยจึงต้องอ่า เผชิญหน้าไปเลยเผชิญหน้าตรงๆกับอ่า ความทุกข์หรือความสุขไปเลยจะไม่มีการหลบนะฮะ จะไม่มีการหลบเพื่อเห็นความทุกข์ก็จะหนีมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จะไม่มีการ ปฏิบัติอย่างนั้นนะก็คือให้เห็นความเลยเห็นกันไปเลย ทุกข์ก็คือทุกข์อะยังไงอะ สุขก็คือสุขแล้วยังไงล่ะ นะ ทั้งๆที่จริงๆไอ้ไอ้ตัวสุขกับทุกข์มันก็เป็น เป็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละนะฮะ มันก็เป็นสิ่งเดียวกัน นะฮะ เพราะมันก็เป็นเรื่องจิตเรื่องของจิตนะฮะ ส่วนไอ้ที่เราบอกว่าสุขและทุกข์นั่นมันเป็นแค่เรื่องของ สังขารปรุงแต่งขึ้นมานะฮะ พอเข้าใจนะครับ เพราะผมจะพูดอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่อง สังขารกับวิสังขารนะ เนี่ยในขณะที่เราคุยกันเนี่ยเราก็ใช้สังขารในการ คุยโต้ตอบกันใช่ไหมฮะพอ เราไม่ได้คิดอะไรเนี่ย มันก็เป็นวิสังขารเนี่ย ความคิดไม่มีมันก็เป็นวิสังขาร ก็คือไม่ปรุงแต่ง เนี่ยในขณะที่พูดเราก็ปรุงแต่งขึ้นมาพูดสังขารกับวิสังขารมัน พลิกไปพลิกมาอยู่เนี่ยนะฮะ มันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละนะฮะ แต่เราจะมีปัญญาญาณ ที่จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยคือสิ่งที่หลวงพ่อโพธินันทะท่านท่านบอกนะฮะ เราจะถอดรหัสได้หรือเปล่า เท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะ ถอดรหัสได้ ก็ต้องเข้าใจ นะฮะ ความคิดกับนายช่างผู้สร้างเรือนหรือตัว คิด หรือตัว เห็นก่อนคิดนะฮะ ไอตัวเห็นหรือไอตัวรู้นี่แหละนะฮะ พลิกไปพลิกมาอยู่นั่นแหละนะฮะไอตัวเห็นเนี่ย เห็นเนี่ยมันอยู่ติดกับรู้เลยนะฮะอยู่ติดกันเลย เราจะทันไหมไอ้ตัวเห็นเนี่ยส่วนมากเราจะไป ไปคิดเลยไอ้ตัวเห็นกับตัวคิดเนี่ย เราไม่ทันตัวเห็นเนี่ยเราไป พอมีอะไรมากระทบปุ๊บก็ คิดเลยไม่ทันตัวเห็นเพราะว่าความเร็วมันเร็วมากนะฮะสำหรับไอ้ตัว ไอ้ตัวเห็นหรือไอ้ตัวรู้เนี่ยนะฮะ ไอ้ที่เราบอกกันรู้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 นั่นยังยังไม่ใช่นะฮะยังยังไม่ถึงนะฮะ ท่านจะต้องได้สัมผัสไอ้ตัวนี้นะฮะเหมือนที่หลวงพ่อโพธินันทะคือ สัมผัสจากประสบการณ์จริงนะฮะ ถ้าเรายังไม่สัมผัสจากประสบการณ์จริงเราก็ยังเป็นแค่ สังขารหรือสมมุติปรุงแต่งอยู่ ยังไม่ใช่ตัวสภาวะธรรมนะฮะ นะฮะ แต่ก็ ดีแล้วฮะที่เราได้ อ่าอย่างน้อยก็ได้รู้ก่อนนะฮะ พอเวลาจะสัมผัส สัมผัสของจริงเราจะได้เข้าใจ นะครับนี่แหละ ธรรมะสายเซนจึงต้อง ชี้กันตัวต่อตัว นะ ชี้กันตัวต่อตัว ถ้างั้นมันเห็นยากไอ้ตัวความไอ้ตัวไอ้ตัวรู้กับคิดเนี่ย นะฮะหรือไอ้ตัวเห็นกับตัวคิดเนี่ย ไอ้คำว่ารู้กับคำว่าเห็นนี่ตัวเดียวกันเลย เพียงแต่ไปใช้ภาษาที่ ต่างกันไปแล้วแต่สำนักไหนเขาจะใช้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ส่วนผมที่ผมจะใช้ก็คือเห็น เห็นไหมรู้ไหมสองตัวแค่นี้พอแต่เป็นตัวเดียวกัน รู้กับเห็น นะฮะ พอเห็นปุ๊บมันคิดเลยนะฮะพอมันสัมผัสปุ๊บ สัมผัสทางอะไรครับทางรูปใช่ไหมฮะสัมผัสทางรูปปุ๊บอ่ามาเวทนาเลย นี่แหละ ไอ้ก่อนที่มันจะ อ่าสัมผัสทางรูปแล้วทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย นะฮะใจเนี่ย มันก็มาที่เวทนาเลยเวทนาปรุงเลย เห็นไหมทำไมผมถึงพูดต้องพูดเรื่องขันธ์ห้า เพราะให้ท่านเข้าใจตรงนี้แหละนะฮะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องมองผ่านขันธ์ห้ามันถึงจะเห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มองผ่านขันธ์ห้าเราจะไม่มีทางเห็นไอ้ตัวนายช่างผู้สร้างเรือนหรือที่ผม เรียกไอ้ตัวจิตมโนวิญญาณเนี่ยหลวงพ่อโพธินันทะฉันจะชอบพูด ตัวนายช่างผู้สร้างเรือน เนี่ยแหละฮะตัวเดียวกันเลยนะฮะ เนี่ยมันจะต้องเห็นไอ้ตัวนี้ก่อนนะฮะไอ้ตัวไอ้ตัวเห็นเนี่ยไอ้ตัวเห็นไอ้ตัวรู้เนี่ยนะฮะ เพราะสิ่งที่เราพูดกันมันก็ยังเป็นแค่สังขารปรุงแต่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องสัมผัส ของจริงนะฮะนะฮะ มันจะต้องเห็นการเกิดดับแบบเฉียบพลันตรงนั้นเนี่ยผมบอกว่ามัน มันเร็วมากเร็วกว่าสายไฟสายฟ้านะฮะ เร็วกว่าสายฟ้ามากมันวับเดียวเนี่ยมันปรุงเลย เห็นไหมฮะเนี่ยตัวเนี้ย มันถึงต้องมีคนที่ชี้อะไรบางอย่างให้เห็น นะฮะ นะฮะ ผมถึงพูดเรื่องขันธ์ห้านะฮะ เพราะเราต้องมองผ่านขันธ์ห้านะครับ พอเราใช้ขันธ์ห้าเราก็ต้องมองผ่านขันธ์ห้า จนกว่าเราจะ หมดลมหายใจนั่นแหละนะครับ เนี่ยแหละฮะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยพอมาถึงรูปว่ามันถึงเวทนาเลย มันจะต้องมองผ่านเวทนานะ มองผ่านเวทนาปุ๊บมาถึงสัญญาจำได้หมายรู้ ปรุงเลย ปรุงก็เป็นมาถึงสังขารก็ปรุงแต่งเลย เห็นไหม เนี่ยฮะ ธรรมะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้แหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าโอ้ แค่เรารู้เราเข้าใจก็ ก็ได้แล้วนะฮะ มันจะต้องเปิดประตูบานแรกให้ได้ซะก่อนหรือไขกุญแจบานบานแรกให้ได้ซะก่อน เหมือนหลวงหลวงพ่อโพธินันทะท่านบอกนะครับ ถ้าเราฟังแล้วไปจำมาแล้วมาพูดก็ยังเป็นแค่ สัญญานะสัญญาแล้วก็สังขารแล้วก็ปรุงแต่ง ยังไม่ใช่สัมผัสจากสภาวะธรรมจริงๆนะฮะ สภาวะธรรมจริงๆเนี่ยอย่างสายของเถรวาทใช่ไหมครับก็ บางทีก็สี่สิบห้าสิบปีบางทีก็ เดสมอลเล่ไปซะก่อนนะฮะ นะ นะครับ นี่นะฮะ ก็ คืออย่าง ที่หลวงพ่อโพธินันทะท่านบอกกันแหละ เซนนี่คือลัดสั้นตรงที่สุดแล้วนะฮะ ลัดสั้นตรงที่สุดแล้ว แต่อย่างสายอื่นท่านก็จะต้องอยู่กับอะไรครับ อยู่กับ ความอะไรฮะ อยู่กับความรู้หรือความว่างจนเป็นวสีทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ไม่ถือว่าผิดถูก แต่เส้นทางของเซนคือ มุ่งเน้นไปที่ตัวปัญญาเลยก็คือ อย่างที่ผมบอกก็คือจะต้องเห็นนายช่างผู้สร้างเรือนตัวนี้ จะต้องเห็นนายช่างผู้สร้างเรือนแล้วไม่ไปเล่นกับมัน บางคนเห็นแล้วก็ยังไปเล่นกับมันต่อก็ยังไม่จบนี่นะฮะ เพราะฉะนั้นพอเห็นนายช่างผู้สร้างเรือนปั๊บท่านจะต้อง ถ้าต้องอ๋อให้ได้ถ้าอ๋อยังอ๋อไม่ได้ยังไม่ใช่ฮะยังไม่จบนะครับ เอานะครับวันนี้ก็คงจะเป็น คลิปสั้นๆนะครับ ก็ถ้าใครยัง สงสัยเลยว่า เอ๊ะทำไมฉันก็ปฏิบัติมาเยอะทำไมฉันถึงไม่ไปไหนมาไหนสักที ก็ทักมาคุยกันครับก็เบอร์โทรอยู่ข้างบน นะฮะ ก็ นั่นแหละฮะธรรมะ นะครับ บางที ถ้าจริตมันตรงกันก็อาจจะนะ ได้สนทนาธรรมกันก็ได้ ช่วยแก้อะไรกันบางอย่างนะครับ แต่ถ้าจริตไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรครับก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะ พอมีโอกาสไม่มีอะไรฟังก็ลองกลับมาฟังดูสิ เออมันใช่ไหม ต้องดูนะฮะว่าเออเราไปอยู่กับความว่างแล้ว อุปทานมันดับไหม นะฮะ หรือไปอยู่กับรู้แล้วอุปทานมันดับไหม นะฮะ นะครับนี่แหละฮะไม่ใช่ว่า ไปอยู่กับรู้หรือไปอยู่กับว่างแล้วมัน อะไรฮะ กิเลสมันนอนเนื่องไหมนะฮะไม่ใช่ว่าใครไป กระตุกอะไรบางอย่างก็ อ่าปี๊ดแตกนั่นแหละแล้วก็ต้องลองสังเกตให้ดีนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นสายเซนจึงต้องมุ่งเน้นไปที่ตัวปัญญาเลยดับ ดับไอตัวในช่างผู้สร้างเรือนหรือจิตมโนวิญญาณตัวนี้ก็คือ ดับเชื้อการเกิด นะครับง่ายๆนะครับ ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมจนจบนะฮะก็หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์จาก การฟังฟังอย่าไปเป็นจำไปเป็นสัญญานะต้องเข้าใจว่าผมกำลังสื่ออะไรนะฮะ ทริคมีสองอย่างคือ เห็นนายช่างผู้สร้างเรือนให้ได้แล้วอย่าไปเล่นต่อกับมัน มันอยู่ติดกันเลยไอ้คิดกับ รู้กับคิดเนี่ยหรือเห็นกับคิดเนี่ยนะฮะ เพราะปกติเราจะ ตามรู้ใช่ไหมครับเราต้องรู้เท่าทันเท่านั้น เราถึงจะจบนะฮะวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่าน ที่ต้องการมรรคผลนิพพานก็ขอให้ประสบความสำเร็จ นะครับ ไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีนะครับ ในชาติปัจจุบัน วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ